One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะทุกคนขอบคุณที่ติดตาม Napapi นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดหรือนำเสนอในประเด็นที่ว่า จริงเหรอที่เราไม่ได้เจอคู่ mate ที่มันเป็น soulmate หรือ twin flame ที่เราผ่านมาเราเจอคู่กรรมใช่ไหม อันนั้นคือสิ่งที่เราหยิบยกมาพูดกันใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้ว เราไม่ได้ข้ามพ้น step ความรักไปถึงขั้นสุดท้ายต่างหากนะคะ วันนี้เราจะมาพูดในประเด็นที่บอกว่า step ความรัก ขั้นสมบูรณ์ มันมีอยู่ใน 5 ขั้น แต่เราไปตกม้าตายตรงขั้นไหนนะคะ ซึ่งธรรมชาติมนุษย์เนี่ยจะมีการตกม้าตาย คือเราไม่รู้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ขั้นที่ 1 ก็คือขั้นตกหลุมรัก ขั้นตกหลุมรักเนี่ยมันเป็นขั้นที่ต่างฝ่ายต่างแสดงความดีให้กันเห็น หรือพยายามโชว์หรืองัด step ที่เราดีที่สุด น่ารักที่สุด สวยที่สุด หอมที่สุด perfect ที่สุด เก่งที่สุดสังเกตไหม เราจะเหนียม เราจะ keep เราจะพยายามโชว์ด้านดีให้คนที่ you รัก you เคยสังเกตตัวเองไหมคะ นั่นคือช่วงที่ you รักเขา ชอบเขา เราก็รู้สึกว่า in love หรือว่า it's okay ที่เขามาจีบ เขาก็แสดงด้านดีหมดเลย เขาก็ไม่เคยโชว์มุมเสียเลย เราก็โชว์ด้านแบบ ผู้ดีที่สุด แพงที่สุด แล้วความรักขั้นตกหลุมรักจึงเป็นขั้นที่โรแมนติกหรือตรงใจหรือตื่นเต้นที่สุดนะคะ แต่หลังจากนั้นจะไปสู่ขั้นที่ 2 คือขั้นพัฒนาความรัก ขั้นพัฒนาความรักเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่พัฒนาจะรอให้ผู้ชายทำฝ่ายเดียว หรือผู้ชายบางคนก็จะรอให้ผู้หญิงกระทำอยู่ฝ่ายเดียวเงี้ยเขาเรียกว่าขั้นพัฒนา ถ้าขั้นพัฒนาทั้งสองเราต่างก็พัฒนาใส่กัน เราจะไปต่อได้ นั่นก็คือแปลว่า พยายามที่จะดี พยายามที่จะโชว์ความเข้าใจความสุขความใส่ใจ หรือเคารพซึ่งกันและกัน หรือแคร์ซึ่งกันและกัน หรือให้เกียรติซึ่งกันและกัน หรือพยายามที่จะมี chemical ให้ตรงกันที่สุดอะ หรือที่เรียกว่าคู่บุญคู่บารมีที่มัน chemical ตรงกันพอดีนั่นแหละ โดยที่ไม่ได้ฝึกมันตรงกันพอดี แต่จริงๆแล้วถ้าเราจะรักษาความสัมพันธ์ เราก็แค่พัฒนาความสัมพันธ์ตรงนี้ให้รักษาระดับ ที่พยายามที่จะเราเข้าใจเขาเขาเข้าใจเรา เพราะฉะนั้นช่วงที่คบกันขั้น 1 ขั้น 2เนี่ยมันคือการลองคบกัน เพราะฉะนั้นทุกคนอย่าไปซีเรียสเขาใช้คำว่าลองคบ แต่ส่วนใหญ่ผู้หญิงพอคบไปแล้วมันจะไม่ใช่ลองคบ มันจะจริงจังคบ มันก็เลยเป็นทุกข์ เข้าใจเนาะ ให้เข้าใจว่าลองคบดีก็ไปต่อไม่ดีก็พอไว้ แล้วก็ไม่ต้องไปตำหนิหรือติเตียนใคร เพราะนั่นคือให้โอกาสตัวเองได้ลองคบหรือมีความรัก ฉลาดเลือก นั่นเขาเรียกว่าขั้นพัฒนา เพราะฉะนั้นขั้นพัฒนาเนี่ยผู้หญิงบางคนจะไปเรียนหรือไป train หรือไปฝึกความรักที่ให้มันสมบูรณ์ที่สุด เพราะที่ผ่านมาฉันไม่รู้ มันก็เลยผิดพลาด เพราะฉะนั้นไม่รู้ไม่เป็นไร แต่ต้องให้อภัยตัวเองได้รู้ที่ ความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดให้ได้ แล้วเราจะชนะใจนะคะ ส่วนขั้นที่3น่ะมันคือขั้นตกม้าตาย หรือขั้นระยะผิดหวังนั่นเอง คนส่วนใหญ่จะมี problem ตรงนี้ เพราะอะไร เพราะระยะที่2เมื่อกี้เรารู้สึกว่าเราเริ่มเป็นแฟนกัน เราเริ่มไปนัดเดทไปดูหนังไปฟังเพลง เริ่มมีเวลาให้การโทรหากันนอนคุยกันทั้งวันทั้งคืน ตรงเวลาเป๊ะนู่นนั่นนี่เพราะมันเป็นช่วงจีบกันเป็นแฟนกันใหม่ๆ มันจะดูงามงดไปหมดเลยดีงาม ฉะนั้นทุกๆคนจะเจอ2ขั้นนั้นที่ดีมาก แล้วก็อิน แล้วก็เป็นขั้นที่เข้าใจกันที่สุด แต่พอมาขั้นที่3เป็นระยะผิดหวังเนี่ยก็คือระยะที่ตกม้าตายก็คือ ต่างฝ่ายต่างจะเริ่มแสดงความเป็นตัวตน เราเริ่มสั่งเขา เราเริ่มไล่ล่า เราเริ่มรอคอย เราเริ่มอยากได้มากขึ้น เราเริ่มอยากให้เขาแสดงสถานะ หรือเราเริ่มอยากให้เขาชัดเจนมากขึ้น เราเริ่มอยากได้โน่นนั่นนี่ อันเนี้ยเขาก็เหมือนกัน เป็นระยะที่ต่างฝ่ายต่างมีความต้องการไม่ตรงกัน เพราะผู้ชายจะต้องการแค่เป็นแฟนกันไปก่อน แต่ผู้หญิงจะเริ่มอยากมีสถานะที่ชัดขึ้นชัดขึ้น อยากไปเจอผู้ใหญ่ อยากแต่งงานนู่นนั่นนี่ก็ว่าไป ซึ่งอาจจะไม่ใช่คุณก็ได้ แต่ยกตัวอย่างให้ฟังว่า มันเป็นระยะผิดหวังที่เขาไม่ได้ทำให้อยู่สมหวัง ในระยะเวลาที่คุณต้องการ มันจึงเป็นระยะที่เราจะเริ่มบ้า เริ่มดิบ เริ่มเป็นนางมารร้าย ขั้นนี้จะเห็นแต่ข้อเสียของเขา เขาก็เห็นข้อเสียของคุณ แล้วเขาก็จะบ่นคุณก็จะบ่นเขา หรือคุณก็จะเริ่มที่จะไปหาที่พึ่งละ ขั้นเห็นข้อเสียกัน แล้วขั้นเริ่มจะบ่นจะโวยวาย แล้วก็เริ่มจะแบบไปเม้าท์มอยตอบว่าคนของเรามีข้อเสียแต่จำไว้นะ อย่าเอาไฟนอกออกไปขยายต่อ นั่นคือการให้เกียรติ นั่นก็แปลว่า อย่าไปนินทาถ้าคนคนนั้นเป็นของรักของอยู่ จงให้เกียรติเขา วิธีแก้นะคะ แต่ส่วนใหญ่จะตกม้าตายขั้นนี้ก็คือ จะรอให้เขาทำอย่างเดียว โดยที่คุณไม่รู้ว่าขั้นนี้มันเป็นขั้นที่ทุกคนเห็นข้อเสียกัน คนที่เขาจะ success เขาจะรักษาขั้นนี้ให้เห็นแต่ข้อดี เข้าใจเนาะขั้นที่4ที่แก้ไขขั้นที่3ก็คือ ถ้าหลายคนข้ามขั้นที่เห็นข้อเสียเขาแล้วคุณมาถึงขั้นที่4คือปรับให้ยอมรับให้ได้ เพราะฉะนั้นมนุษย์เนี่ยจริงๆควรให้โอกาสกันสัก2ครั้งก่อนในการให้อภัย แต่ถ้าไม่ได้คุณก็ควรจะหยุด แต่มันอยู่ที่ลิมิตของทุกคนนะทุกคน พอมาเป็นขั้นที่4คือยอมรับในข้อเสียเขา ปรับ mindset ของเราให้พยายามยอมรับในสิ่งที่เราไม่ชอบไม่เต็มใจในความเป็นเขาให้ได้ก่อน ถ้าสิ่งนั้นมันไม่เหนือบากว่าแรง ขั้นนี้เรียกว่าขั้นยอมรับ คนที่จะอยู่กับสามีไปจนแก่จนเฒ่าคือเขาจะผ่านขั้นแบบที่ครูพูดมาทั้งหมด รวมขั้นถึงขั้นที่4ที่ยอมรับข้อเสียของสามี เขาจะยอมรับข้อเสียได้ แล้วเขาจะพยายามปรับ นี่ก็คือการผ่านข้อเสียของเขาจนเขารู้สึกว่าเขายอมรับได้ และเขาฟิกและปรับ ให้มันจูนกันให้มันลงตัวให้รู้สึกว่าคุณเข้าใจเขาที่สุดให้รู้สึกว่าคุณ แล้วแต่คุณถ้าคุณมีความสุขประมาณนั้น เพราะอย่าลืมว่าถ้าข้อเสียนั้นคุณให้อภัยได้หรือยอมรับได้ คุณจะได้ไปต่อถึงการอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นหลายครอบครัวสังเกตไหม คุณไปเห็นครอบครัวเขาคุณอาจจะวิจารณ์ว่าเอ้ยแบบนี้ฉันรับไม่ได้แต่เขารับได้ก็แปลว่าเขายอมรับข้อเสียของสามีเขาได้ แต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปวิจารณ์เพราะนั่นคือความยอมรับของเขา แต่กรณีคุณกับคนรักของคุณคุณจะยอมรับได้ลิมิตแค่ไหนก็ได้ นั่นคืออิสรภาพ แต่ถ้าอยากไปต่อคุณต้องยอมรับและปรับข้อเสียของเราในสิ่งที่ ไม่รู้สึกว่าโอเคกับพฤติกรรมเขาต้องยอมรับไม่ใช่ไปฟิกเขานั่นคือผ่านข้อ4คือยอมรับในสิ่งที่เขาเป็น และ ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าฝืนก่อนเพื่อให้มันจูนกันคนละครึ่งทาง มันจะไปสู่ขั้นที่5คือระยะยืนยาวระยะยืนยาวเนี่ยแปลว่า เมื่อคุณทั้งคู่ผ่านมาจนถึง4ขั้นเนี่ย แปลว่าเขาก็จะไม่ไปไหนเพราะคนอื่นรับเขาไม่ได้ไงแต่คุณรับได้ มันก็จะไปสู่ขั้นแต่งงานหรือเข้าไปสู่ขั้นการอยู่ด้วยกัน ตลอดชีวิตของการเป็นมนุษย์ หรือกายสังขารนี้นั่นก็คือถ้าคุณสามารถดำรงชีวิตให้อยู่แบบนี้ได้คุณก็จะได้อยู่กับคนคนนี้ยืนยาวเพราะเขาก็จะรู้สึกว่าคุณยอมรับในข้อเสียเขาได้ ฉะนั้นการยอมรับในข้อเสียซึ่งกันและกันจึงสำคัญมาก ที่เวลาเรารักใครคนหนึ่ง เราจะต้องรักแบบไม่คาดหวังและเราจะต้องรักในความเป็นเขา นั่นคือเหตุผลที่หลายๆคนหลายๆโค้ชพูด แต่ในที่นี้ อยู่ที่ลิมิต ของการรับได้ของแต่ละคน ไม่มีอะไรผิดถูก แต่นี่คือระยะของความรักที่จะทำให้ความรักยาวขึ้นนะคะฝากไว้เชื่อว่าทุกคนจะมีความรักที่ยาวนานและสักเซสสมบูรณ์แบบแน่นอนค่ะ